ประเสริฐรวมพลังตั้งเป้าข้อมูลรั่วไหลเป็นศูนย์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC เดินหน้าผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนไทย จัดงานผนึกกำลังเครือข่ายป้องกันและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPC Alliance Move Forward on PDPA 2024 โดยนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ได้มอบนโยบายสำคัญในการปราบการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ท่ามกลางยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยความท้าทาย พร้อมขับเคลื่อนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างมืออาชีพ พร้อมตั้งเป้าหมายสำคัญ ข้อมูลรั่วไหลต้องเป็นศูนย์
งานในครั้งนี้เนี่ยเป็นการ เราใช้ชื่องานว่าผนึกกำลัง บุคลากรที่เกี่ยวข้องในแวดวงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับก็เป็นการ สร้างความตระหนักรู้แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญเพราะว่าเรื่องของ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับอันนี้ เราจึงมีความจำเป็นต้อง สร้างความตระหนักรู้โดยตลอดครับ ได้ทุกภาคครับทั้งภาครัฐเองก็มาหลายหน่วยงานนะครับ ภาคเอกชนก็มาองค์กรท้องถิ่นก็มานะครับเพราะว่าหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ การ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า มิจฉาชีพนี่ได้ใช้ข้อมูลที่รั่วไหลออกไปนี่ ในการ หลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับเพราะนั้นแล้ว มันต้องมีการ ปรับปรุงองค์ความรู้โดยตลอดนะครับในการที่จะป้องกัน ไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นถูกละเมิดได้อีกต่อไปนะครับต้องเรียนว่าตัวเลขที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยตั้งแต่ในรอบที่ผ่านมาดีขึ้นเรื่อยๆ เดิมเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์ล่าสุดนี่ตัวเลข ที่มีการรั่วไหลแค่ 1.48% เท่านั้นเองนะครับไม่เยอะ แต่เราเห็นว่าเราสามารถทำให้น้อยลงกว่านั้นได้โดยตั้งเป้าไว้ว่าในปีหน้าเนี่ยยังไงก็ไม่ให้เกิน 1% จะ 0.9 0.8 ต้องไม่ให้เกิน 1% ถือว่าเป็นตัวเลข ที่เราก็ค่อนข้างพอใจนะครับก็เรามีศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์ PC Eagle Eye ศูนย์นี้ก็จะเป็น เหมือนพญาอินทรีที่คอยดูแลหน่วยงานต่างๆตรวจสอบช่วยเหลือเหมือนเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็คอยตรวจสอบการล่วงละเมิดข้อมูลอันนี้เรื่องหนึ่งสองเนี่ย ผมได้สั่งการให้มีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการละเมิดข้อมูล ก็ในเรื่องของการเพิ่มโทษ แล้วก็ เพิ่มองค์ประกอบต่างๆที่สำคัญ นะครับ ก็จะเป็นเรื่องหลักๆแล้วก็เราได้ทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเนี่ย ภาคเอกชนก็ดีเนี่ยอย่างเช่นสมาคมประกันภัยอย่างนี้ สมาคมธนาคาร แล้วก็อีกหลายแห่งนะครับก็ได้มาทำงานร่วมกับเรามาโดยตลอดนะครับในการให้ความรู้แล้วก็ในการที่มีหน่วยงานไหนสงสัยเนี่ยว่าหน่วยงานตัวเองจะถูกละเมิดอีกก็มาแจ้งเราได้ นะครับเราจะเข้าไปดูให้ครับต้องยื่นครับ มันเป็นพรบอยู่นะครับ มันเป็นพระราชกำหนดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ได้มีการเสนอครม.แล้วนะครับแล้วก็ ต้องเรียนว่ามีการเพิ่มโทษจากให้หนักขึ้น1 ปีเป็น5 ปีนะครับผมว่าปีหน้านะ ปีนี้อาจจะไม่ทันนะปีหน้าอาจจะทันก็พยายามเร่งอยู่ครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว